รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อรุณรุ่งบ่ายคล้อยจวบสายัน มนุษย์อย่างเรามีชีวิตแค่เฉลี่ย สองหมื่นวันเราจึงกลับมาพร้อมอีซูซุหนึ่งคัน แล้วเตรียมพบกับเขากีรติเทพทันเราคือสลัดมัน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่สลัดมันอย่างเป็นทางการ
สลัดมันสลัดสลัดมันสลัดสลัด
ในปีนี้ครับจะพบกับสลัดมันในรูปแบบใหม่ครับสนุกกว่าเดิมฮากว่าเดิมป่วนกว่าเดิมกวนกว่าเดิมครับพิธีกรก็แก่กว่าเดิม <laughs> แต่ว่าหล่อกว่าเดิมเยอะ เอาละวันนี้ครับผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัด ChaiRai ครับด้านหลังผมนี่คืออนุสาวรีย์พ่อขุนเมงรายครับ อยู่ตรงบริเวณของห้าแยกพ่อขุนครับคุณผู้ชมครับเวลานักท่องเที่ยวนะเดินทางมาที่จังหวัด ChaiRai เนี่ยใครไปใครมาก็ต้องมากราบไหว้ขอพรก่อนเอาละเดี๋ยวจากนี้ครับผมจะขออนุญาตเข้าไปกราบไหว้พระบรมราชานุสาวรีย์ก่อนครับแล้วเดี๋ยวจากนั้นเนี่ยเราจะเข้าไปเที่ยวตลาดไนท์ครับผมไม่เคยไปเดี๋ยวเราจะดูครับว่าในตลาดไนท์มีอะไรน่าตื่นเต้นหรือเปล่า เดี๋ยวขออนุญาตไหว้ก่อนนะครับ ทุกครั้งที่ผมได้มีโอกาส ทำรายการและกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในทุกที่ที่ผมเดินทางเลยนะผมมักจะขอพรในข้อหนึ่งที่จะต้องระบุเสมอก็คือว่า ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยมีความสุขมากๆและขอให้คนไทยทั้งประเทศ มีความทุกข์น้อยที่สุดสุขภาพแข็งแรงจากนี้และตลอดไปครับ สลัดมันครับ อีกที่หนึ่งที่ต้องมาเลยนะครับในจังหวัด ChaiRai ครับผมขออนุญาตแนะนำครับ ChaiRai ไนท์บาซ่าอันนี้เป็นครั้งแรกนะฮะที่ผมได้มาที่นี่ครับคุณผู้ชมครับบอกก่อนว่ามายังไงที่นี่จะอยู่ใกล้สถานีขนส่งนะฮะแล้วก็เปิดทุกวันนะครับตั้งแต่ห้าโมงเย็นไปจนถึงเที่ยงคืนเลยมีอะไรขายบ้างครับที่นี่มีงานพื้นเมืองครับมีงานแกะสลักมีงานภาพวาดเป็นของที่ออกเป็นอารมณ์ภาคเหนือทั้งหมดเลยมารวมอยู่ที่นี่ครับและเสน่ห์ที่นี่เลยนะเขาบอกว่า ไม่จอแจมากของราคาโอเคเลยแล้วเวลาซื้อของกลับไปฝากที่นู่นเนี่ยเราได้ของที่แบบอยู่ในราคาที่สมเหตุสมผลครับเนี่ย ChaiRai ไนท์บาซ่าเสน่ห์ก็เป็นอย่างนี้เลยครับแต่แน่ๆนะฮะร้านหนึ่งที่ผมจะต้องไปเลย ร้านนี้ชื่อว่าร้านป้าอ้วนครับเขาขายเป็นพวกบัวลอยมือถือ อ่างงเลยโอ้โหบัวลอยมือเต๋อ แล้วประวัติเขาไม่ธรรมดาด้วยป้าอ้วนเนี่ยจับฉะนั้นเดี๋ยวเราไปหาป้าอ้วนดีกว่า สวัสดีครับ
เอ่อน้อง น้องรู้จักเอ่อป้าอ้วนไหมร้านป้าอ้วน รู้จักไหมครับ
อ๋อหนูไม่รู้หนูรู้ป่ะ หนูรู้ป่ะเฮ้ยเสื้อเลอะอะไรอ่ะอ่าหนูพยักหน้าแสดงว่าหนูรู้ แล้วป้าอ้วนอยู่ไหนอ่ะ อ๋อตรงนี้อ่ะหนูพาไปหน่อยได้ป่ะ ไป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 
เดี๋ยวพาเดี๋ยวให้น้องเขานำครับพาเราไปร้านป้าอ้วน พาน้องเขานำไปร้านป้าอ้วน
อ๋อนี่เหรอนี่ไงเนี่ย ป้าอ้วนบัวลอยมือถือขอบคุณมากครับขอบคุณนะลูกอ๋อโอเค เดี๋ยวผมเข้าไปข้างใน สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหดูดิ
สวัสดีค่ะสวัสดี
ลูกค้าเต็มไปหมดเลยคนมาซื้อนี่หน้าตาดีหมดเลยพี่มาซื้อบ่อยปะครับ เพิ่งมามาจากไหนครับ มาจากกรุงเทพเหรอสวัสดีครับพี่มาจากดี ทำไมถึงมาร้านนี้ฮะ อ๋อเคยได้ยินว่าดังมากันสองคนเลยเหรอครับ อ๋อคุณแม่สวัสดีครับ สวัสดีครับเห็นไหมคนกรุงเทพก็มานี่ป้าอ้วนสวัสดีป้าอ้วน
สวัสดีค่ะ
มีอะไรกินบ้างอ่ะ
มีบัวลอยไข่เค็มบัวลอยไอศครีมบัวลอยงามะพร้าว
เดี๋ยว
เอาทีเดียวค่อยๆบัวลอยไอศครีม
อะไรป้าอ้วนขายอะไรอันนี้อะไร ทำไมเป็นบัวลอยมือถือตอบก่อน
คุณไม่ใช่มือถือคุณจะใช้อะไรถือ
ถ้าไม่ใช้มือถือแล้วใช้อะไรถืออ๋อ
ถูกต้องเพราะฉะนั้นถือแล้วก็ไปเลย
ก็เป็นอย่างนี้ เดี๋ยวผมให้คุณผู้ชมได้ดูใกล้ๆก่อนนี่เป็นมะพร้าวตรงนี้เป็นวุ้นป่ะป้าอ้วนหรือว่าเป็นมะพร้าวปกติ
มะพร้าวค่ะมะพร้าว
น้ำอ่อนเงี้ยมะพร้าวเนื้ออ่อนเงี้ย
ค่ะมะพร้าวอ่อนค่ะ
แล้วข้างในนี่ก็เป็นสลิมนะฮะ
ค่ะ
มีงาด้วย อ้าวนี่เป็นบัวลอยเลยช้างอ่ะ
ช้าง
ชะอ้าวเล่นได้เกลี้ยงเลยแล้วนี่เม็ดอะไรป้าอ้วนครับ
เม็ดบัวลอยค่ะ
เม็ดบัวลอยจะออกเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ
ค่ะต่อไปใส่มะพร้าวค่ะ
ทำอะไรต่อ
ใส่มะพร้าวใส่กะทิค่ะแอลมาลูกไอศครีมค่ะตักไอศครีมให้พี่ค่ะ
อ๋อนี่ลูกเหรอฮะ
มีลูก
แม่ยายสวัสดีครับผม
ได้เลยค่ะมีสองคนเลือกเอา
มีสองคนอ๋อคนนี้คนนู้นนะครับไหนไหนนะออกทีวีหน่อยลูก
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรมาเถอะอ๋อนี่คือลูกสาว
ไอศครีมค่ะลูกสาวค่ะ
ลูกสาวป้าอ้วนอันนี้คนโต
ค่ะ อันนี้คนโตทำงานแล้วค่ะอันนี้ยังไม่ทำค่ะ
คนไหนแต่งงานแล้วป้าอ้วน
ยังไม่แต่งสักคนค่ะ
เหรออ๋อยังไม่แต่งงานเลยเหรอโถ
ค่ะจะรอคุณนะคะ
โอ้อย่ารอเลยครับเดี๋ยวลองดูนะครับเพราะป้าอ้วนบอกว่านี่เป็นไอติมไอ้นี่ไอติมอะไรป้าอ้วนกะทิ
ค่ะงานลูกเกดลูก
งากับลูกเกดนะครับ
ค่ะ
โอ้ได้กินนางแบบด้วย มันหอมดีนะผมว่าน่าจะหอมจากไอ้น้ำตรงนี้
ทุเรศเฮ้ยเสียความบริสุทธิ์
นานหรือยังผัวไม่จูบอย่างนี้
นานละ
มีอะไรให้ช่วยไหม
ไม่ช่วยไม่ต้อง
สนับสนุนความมันโดย Isuzu D-Max X Series The New Look สุดขีดกับชีวิตสไตล์ X ลดทุกอย่างให้เล็กลงเพื่อเพิ่มความสุขให้คุณโรงพยาบาลสมิติเวช ลีลาวดีฮอลิเดย์โทร ศูนย์สอง หกหกสี่ ศูนย์ศูนย์สองสอง